เพื่อเชื่อมความสามัคคีก็เล่นผีพุ่งไต้ ตอนนี้ผีพุ่งไต้เนี่ยเขามีบทร้องของเขาเป็นคำชาวบ้านธรรมดาแซวกันไปแซวกันมาในในหมู่ที่เล่นกันนี่แหละ เอาเฮลโลสารพาเฮโลเฮลาสารพาเฮโล
พวกเราเยาวชนเป็นคนหัวหิน หัวหินของเรา
ใครอยากมีผัวไม่ต้องกลัวท้องโต ใครอยากมีเมียก็ไม่ต้องกลัวเมียด่า ปีนี้เมียด่าปีหน้าผัวตายเนี่ยสไตล์อย่างเงี้ยก็แย่กันไปเรื่อย
อ๋อ ตอนแรกที่ผมได้ยินคำว่าผีพุ่งไต้ผมอะนึกถึงดวงดาว เหมือนกับว่า อ๋อ ดาวตกเหรอ แต่พอมาเห็นภาพก็คือคนจูงมือกันแล้วก็มีถือคบเพลิง ก็เอ้ย เออ มันคืออะไรวะ ที่อื่นก็ไม่มีนะ มีเฉพาะหัวหิน
เป็นดาวตกเอ่อตกพุ่งมาทางใต้ทีนี้ ชาวบ้านเขาคิดว่าเป็นแสงไฟของผีค่ะเขาก็เลยเรียกว่าผีพุ่งไต้
เท่าที่หนูฟังมาเหมือนว่าจะมีคุณยายเจอผีพุ่งไต้เขาก็เลยเรียกกันอย่างนี้ค่ะ
ยายเจอผีพุ่งไต้
มียายคนหนึ่งเขาเห็นแสงไฟอะไรสักอย่างพุ่งลงมาจากท้องฟ้าค่ะอันนี้เขาก็เลยเรียกว่าผีพุ่งไต้กัน
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่ามันเป็นผมก็รู้ว่าแค่ว่าเป็นประเพณีของหัวหินแค่นั้น
เมื่อก่อนคนเพชรเขาอพยพมาอยู่ที่หัวหินกันค่ะ แล้วเหมือนว่าการละเล่นผีพุ่งไต้เขาก็จะเล่นกันทั่วเมือง แล้วก็พาความทุกข์ไปทิ้งไว้ที่ทะเลค่ะ ก็เลยจะเป็นอย่างนี้
กุศโลบายนะ
แต่ว่าเขาจะเล่นกันช่วงสงกรานต์ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ชาวต่างชาติมาเยอะ เขาจะได้เห็นวัฒนธรรมเรา
อ๋อ
ผีพุ่งไต้เนี่ย เป็นการละเล่นพื้นบ้านที่อยู่ในเมืองหัวหินเรานะคะ เกิดขึ้นที่เมืองหัวหินเรา แล้วก็มีเรื่องราวที่มาเป็นเวลามาหลายสิบปีแล้ว
อยากให้ครูเล่าเกี่ยวกับประวัติของผีพุ่งไต้อะครับ
คือตามดาเนี่ยเราคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยนะมันมีเรือโป๊ะเรือตังเก
ครับ
ก็มีทรัพยากรบุคคลเนี่ยเยอะนี่หนุ่มสาวเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสไปเจอกันที่นั่นน่ะตามดาก็ได้แต่มองกันไปมองกันมาตอนนี้ขากลับเนี่ย แทนที่จะกลับด้วยมือเปล่าเขาก็ไม่กลับเพื่อเชื่อมความสามัคคีก็เล่นผีพุ่งไต้ตอนนี้ผีพุ่งไต้เนี่ยเขามีบทร้องของเขาเป็นคำชาวบ้านธรรมดาแซวกันไปแซวกันมาในในหมู่ที่เล่นกันนี่แหละ เอาเฮลโลสารพาเฮโลเฮลาสารพาเฮโล
อ๋อ อันนี้คือขึ้น ขึ้นอันนี้คำสร้อยนอกนั้นก็คืออยากแซวอะไรกันก็ได้
สร้อยสร้อยสร้อย อยากอยากจะแซวอะไรก็ว่ากันไป อย่างเช่นพอไปถึงบ้านเนี้ยบ้านนี้ของใครพ่อตาใครเอ่ยอะไรเงี้ย
อ๋ แซวลูกสาวไงอ่า
แซวลูกสาวแซวอะไรอย่างงี้ก็มีมีโอกาสแค่นี้แหละถ้านอกจากนั้นมึงมาแซวกูเดี๋ยวมึงก็โดนแพ่นกระบาลเท่านั้นแหละ
อ๋อ ทำไมเขาถึงเรียกชื่อว่าผีพุ่งไต้อะครับ
เขามีใต้ มีใต้หัวกระท้ายที่ว่าเขาจุดไฟสมัยก่อนไง
ครับผม
เนี่ยใต้
อ่า
เขาจะ จุดแล้วก็ นำทางไป
เหมือนคบเพลิง
ใช่เหมือนคบเพลิงเดี๋ยวนี้เวลาเขาวิ่งเขาใช้คบ
อ๋อ
เขาไม่ใช่ใต้เหมือนสมัยก่อนแล้วทางมันมืดไงก็ต้องนำทางไปเหมือนกับ ผีเนี่ยหมายความมันพุ่งไปอย่างเงี้ยมันมีลำแสงเขาก็เลยเรียกผีพุ่งไต้
อ๋อก็เลยเรียกผีพุ่งไต้
ใช่
คำว่าผีพุ่งไต้ก็คือสะกดด้วยไม้มาลัยไม่ใช่ไม้ม้วนไม่ใช่ทิศใต้
ใช่ ไม่ใช่
อ่า
โรงเรียนเรานะคะจะมีกิจกรรมผีพุ่งไต้ภายใต้โครงการส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ โดยส่งเสริมให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ อยู่กับชาวหัวหินตลอดไปนะคะ
ครูมีหน้าที่ถ่ายทอดที่เด็กเยาวชนตัวเล็กๆนะคะ ให้เขาซึมซับการละเล่นที่เป็นท้องถิ่นของตัวเองแบบนี้ อยากให้เขาเห็นคุณค่า
อยากให้คนที่ไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้มาลองสัมผัสดูบ้างค่ะ เพราะว่ามันสนุกมาก
ให้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของคนหัวหินต่อไปค่ะ
อยากให้ยังคงอยู่ไว้ค่ะ มันเป็นเรื่องสวยงาม
เอากลับคืนมาเถอะฝากไว้เท่านี้นะ